มื้อนี้เป็นวันสินขื้น แปด ค่ำ ท่านใดที่ได้เลื่อนมาเห็น ขอเชิญอธิษฐานจิตขอพร พุทธัง ขอให้เป็นกำแพงเพชร ธัมมัง ขอให้เป็นกำแพงทอง สังฆัง ขอให้เป็นกำแพงเงิน เงินคำกำแก้ว ขอให้ไหลมาเทมา สิเฮ็ดอันใด สิทำอันใด สิจับอันใด ขอให้เป็นแต่เงินแสน เป็นแต่เงินล้าน ความทุกข์ความจน ความเจ็บความไข้ที่ได้พบมา ขอให้หมดไป ขอให้มีแต่โชค มีแต่ชัย เคราะห์ให้ฮ้าย ขอให้ไหลหนี สิ่งดีๆ ขอให้ไหลเข้ามา ขอให้บุญฮักษา เทวดาฮักแพง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้สุขทางกาย ให้สบายทางใจ ขอให้พระรัตนตรัยคุ้มครอง พุทธฮักษา ธัมมฮักษา สังฆฮักษา วาสนาดี ขอให้เงินก้อนใหญ่ ขอให้ไหลเข้ามา สาธุ